พวกเรานั้นเกินครูเกินบาละ ไม่เคารพ ถ้าเคารพนี่เป็นการปฏิบัติบูชาคือนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติปฏิบัติตามนั้นสอนตามนั้น ถ้าใครสอนผิด ก็ต้องสอนในทางยึดมั่นถือมั่นในเครื่องรางของขลัง ในฤกษ์ในยาม ให้ไปกราบพญานาค นี่แหละ แล้วก็ให้ไปทำอะไรล่ะที่บอกว่า ไม่มีในหลักคำสอน ให้ไปขับรถเล่นให้ไปเล่นบั้งไฟ จะไปอย่างนั้นเหรอ ให้ไปซัดจีบสาว <laughs> อย่างนั้นเหรอ เออเอาเงินเอาทองไปเปย์สาวอย่างนั้นเหรอ ก็มันอย่างนั้นแหละก็จะก็สร้างโบสถ์สร้างศาลา พอสร้างโบสถ์สร้างศาลาปั๊บก็มาตั้งเสวตฉัตร ตั้งเครื่องเซ่นบวงสรวงบนบานศาลกล่าวไปถึงเทพบุตรเทพธิดา อ้าว ไอ้พวกเรามันบ้ากันหรือไม่ อำนาจสงฆ์ การสร้างศาลาสร้างโบสถ์ สร้างกุฏิวิหารที่พักที่อาศัยอาศัยคณะสงฆ์ไม่ใช่เหรอ นี่แหละเวลาที่ หลวงปู่อยู่ที่นี่ เป็นผู้ที่ผิดหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะหนีจากลูกจากหลานเราจะหนีได้ยังไงอ่ะ ลูกหลานก็ร้องไห้ เห็นไหมล่ะ เพราะเขาไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราหนีก็แสดงว่าเราไม่ใช่ครูใช่บาเขาละ เราขี้ขลาดตาขาวละสอนลูกสอนหลานไม่ได้ พระพุทธเจ้าหนีไหมล่ะพระพุทธเจ้าหนีเหตุไหมล่ะธรรมะเกิดจากเหตุแม้พระอานนท์ กล่าวทูลพระพุทธเจ้า ให้หนีไปเมืองอื่นเถอะพระเจ้าค่ะ เพราะเมืองนี้อยู่ไม่ได้แล้วเขาด่าตลอดเวลาจะหนีไปไหนละอานนท์ ถ้าหนีไปเมืองอื่นเมืองอื่นเขาด่าละอานนท์ แล้วก็หนีอีกพระเจ้าค่ะอานนท์ จะหนีไปไหนที่ไหนก็มนุษย์ทั้งนั้น ที่ไหนก็สัตว์โลกธรรมะเกิดจากเหตุเหตุมันเกิดที่นี่ก็ดับที่นี่ เหมือนที่เราจ้องที่เราออกบรรพชา ครูบาอาจารย์นี่มาตามเราเนี่ย จะน้อยจะนบ กลับวัดเดี๋ยวนี้ อาจารย์มาตาม มึงรู้หรือเปล่าว่า เหตุนั่นมันเกิด มึงจะหนีมาจากนี่ มันดับไม่ได้หรอกเพราะเหตุเกิดจากที่บ้านมึงอ่ะ ท่านพูดอย่างนี้ แต่เรารู้นี่ว่าเหตุมันเกิดที่บ้านใจเรานี่นะมันเกิดในใจเรานี่ เราไม่อยากจะเจอใครเลย นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน เราจะเอาเราให้อยู่นี่จะเอาใจเราให้อยู่นี่นะ เหตุเกิดที่ใจเราไม่ได้เกิดที่หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ท่านบอกว่าเหตุเกิดที่บ้านมึงอ่ะบ้านก็คือบ้านใจเราก็รู้เนี่ยขอกลับพระอาจารย์ผมไม่กลับหรอก ผมไม่ตั้งแต่แล้วว่าผมจะ ผมเชื่อหลวงปู่เทศดังสีว่าลูกผู้ชายต้องไม่ตายบ้าน เห็นไหมล่ะ นี่แหละสุดยอดแห่งลูกผู้ชาย หลวงปู่เทศที่รังสีเทศไว้ เกิดมาเป็นลูกผู้ชายต้องไม่ตายบ้าน ผมเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ผมเชื่อหลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านก็ไล่เราส่งเลยอ้าวอย่างนั้นมึงก็จะกลับมาบ้านอีกมึงจะไปตายไหนก็ไป ก็ขึ้นรถปุ๊บปั๊บกลับวัดเลย เราก็นั่งหมอบอยู่งั้นแหละ แต่เราไม่ได้สู้ทานอะไรนะ นั่นแหละ ที่คิดว่าเราขาดที่พึ่งเราไม่ได้ขาดที่พึ่งเพราะที่พึ่งมีอยู่เพียงพระองค์เดียวคือพระพุทธเจ้า หาความจากความจริงของคนภายนอกไม่มีแต่พระพุทธเจ้านี้เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์นั่นเห็นไหมล่ะถ้ารักลูกก็รักแบบความบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งแอบแฝงเจือปน ภายในที่มีกิเลสเปรตผี ตราบใดที่อาสวะยังไม่ได้ถูกโค่นถูกทำลาย ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราย่อมที่จะมีสิ่งอัปปีแฝงอยู่ในนั้น หาความบริสุทธิ์ไม่มี หลวงปู่พูดให้ฟังตรงๆเลย อย่างนั้นจะไปเชื่อใจใครได้ล่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างมีกิเลส มันดีอยู่แต่ปากมันแต่ใจมันเป็นยังไงอ่ะ ใครจะทราบได้ วันนี้มันดีแต่วันพรุ่งนี้มันจะดีหรือเปล่าล่ะเพราะคนมีกิเลสนี่ นั่น แม้แต่พระอริยบุคคลเนี่ยถ้าพูดถึงสตินี่ ท่านก็ยังมีการหลงการลืม ในบางครั้งก็ลืมพระของ เห็นไหมล่ะ เพราะเรานี่เป็นปุถุชนปุถุหนาด้วยกิเลส มันจะไม่ลืมไปมันจะเป็นไปได้ยังไง มันก็ต้องลืมโน่นลืมนี่เป็นของธรรมดาธรรมชาติของมัน แต่พระอริยบุคคลในสมัยพุทธกาลนี่เวลาท่านลืมโน่นลืมนี่ท่านไม่ได้แสดงอาบัตินี่ นั่นท่านสวดสติ ของเรานี่โอ้ย เดี๋ยวก็หลงนั่นลืมนี่ตามปฏิภาษา ขนาดระดับนั้นก็ไม่เห็นว่าท่านสร้าง เครื่องรางของขลัง อ้าวก็สมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นี่ก็จะว่าไม่ใช่ หลังพุทธปรินิพพานพระมหากัสสปะเถระเจ้า เป็นองค์ประธานในการทำสังคายนา ก็ไม่เห็นว่าท่านประกาศถึงการสร้างเครื่องรางของขลัง ต่อมาจึงถึงสมัยอีกครั้งที่สองนี่ ใครแหละเป็นประธานสงฆ์ลืมแล้วแต่ที่ศึกษาดูจะจำได้ก็คือผู้ที่เขาไล่ออกจากวัดเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งชื่อว่าพระเรวัต ตอนนี้แหละไปชวนหมู่ชวนพวกพระอรหันต์ท่านไปชวนกลุ่มของท่านที่เป็นพระอริยบุคคลรวมตัวกัน เพื่อทำสังฆนาครั้งที่สอง แต่มันก็เสื่อมอีก เสื่อมเพราะอะไรก็เสื่อมเพราะพวกเราเป็นคนทำเนี่ย พระนี่แหละตัวดีเป็นคนทำ พอเราพูดถึงก็บอกว่าเราเรานี้ประจบคฤหัสถ์ เห็นไหมล่ะ หลวงพ่อน้อยประจบคฤหัสถ์ต้องสังฆาทิเศษไปเข้ากรรมซะว่าไหนละประจบคฤหัสถ์ คำว่าประจบคฤหัสถ์นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ พวกเธอจบหรือยังอ่ะประจบคฤหัสถ์เป็นยังไง ไม่ใช่พวกเธอเหลือประจบคฤหัสถ์ มันก็โยม ที่ต้องการสร้างสลมศาลานะ เออตัวนี้นะเสาราคาเท่านั้นนี้นะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก นั่นต่อไปในภายภาคหน้าไอ้ไอ้ในปัจจุบันก็ตามเธอจะไม่ทุกข์อีก ประจบคฤหัสถ์ไหมล่ะนี่มาสร้างพุทธรูปนะหรือเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้ากรรมในอดีตจะถูกลบล้าง เมื่อกรรมอดีตถูกลบล้างกรรมปัจจุบันก็ไม่มี นั่นน่ะการงานทางโลกรุ่งเรือง เรืองรอง และ การทำมาหากินไม่มีคำว่าจนอีกเพราะได้สร้างพระพุทธรูปและเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าเบิกพระเนตรพุทธรูป ประจบคฤหัสถ์ไหมล่ะ เพราะนี่ไม่มีในคำสอน ฮะใครประจบคฤหัสถ์กันแน่ แล้วพวกก็จะถาม โอ้นี่มายกช่อฟ้าถ้าใครได้ยกช่อฟ้า ใบละกานั้นเลิศเลอประเสริฐจนประมาณไม่ได้ จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ก็ว่ากันไป เนี่ยเราเอาหมอลำไปด้งไปเด้งอย่างนั้นใครประจบคฤหัสถ์กันเนี่ย หนูไม่จะถามเลยนะ เอาตะกร้าสารตะกร้าสารตะบุงสารพวกโน่นพวกเอานี่ให้อุบาสกอุบาสิกาเขาไหมไปประจบเขาไหม มีอยู่หลายอันหลายแนวอยู่นี่มีหลายสิ่งหลายอย่างคนนี้ อันนี้พูดตามความเป็นจริง ดีก็ต้องบอกว่าดีไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดี มันประจบที่ไหนอ่ะ นั่นอ่ะ ช่วงนี้โยมเขาดีก็ต้องบอกว่าเขาดีต่อไปในภายภาคหน้าเขาไม่ดีก็ต้องบอกว่าเขาไม่ดี ถ้าพวกเธอไม่ถูกหาไม่ไม่ได้ถูกหาเรื่องนี้พวกเธอไม่ทราบหรอกหลวงปู่ถูกหาเรื่องหาราวมาก่อนนี่ บอกว่าผิดสอนผิดมันผิดที่ไหนอ่ะ นั่นอ่ะไอ้ผู้มาด่าเรานี่บอกว่าเราสอนผิด วัดเขาก็ยังเอาพญานาคไปตั้ง เอาจุดธูปจุดเทียนไว้กราบไหว้พญานาคอยู่นั่น เห็นไหมล่ะเขาสอนผิดหรือสอนถูก ลูกจะลงเลยเอ้าหลวงปู่จะถามเลยนี่ นั่น บิยงก็มาเขาสอนถูกก็ต้องบอกว่าเขาสอนถูกที่ ใช่ไหมล่ะอันนี้เขาถูกแต่ว่ามันผิดผิดใจของเธอ นั่นแหละ ข้านี้เป็นอะไรล่ะข้าเป็นเจ้าคณะใหญ่โน่นเดี๋ยวว่า นี่แหละเรื่องของเรื่องมันผิดแล้วตั้งแต่โน่นตั้งแต่ทิฏฐิมานะเกิดแล้ว เจ้าคณะใหญ่ก็คือนี่ก็คือธรรมคือวินัยนี่เจ้าคณะใหญ่ แยกแยกมาที่ เออถ้ามีในหลักคำสอนเราก็ไม่ว่าอะไร ใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่มีนี่ อะไรก็ผิดหมดอะไรก็ผิดหมด แล้วลูกจะหลบเหรอถ้าลูกหลบก็แสดงว่า ขี้ขาดตาขาวแล้ว ไม่ใช่เลือดของผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่หลบแม้เขาด่าอยู่พระอานนท์ชวนหนีพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมหนีเห็นไหมล่ะพ่อพากระทำมา เกิดศึกใหญ่ ช้างนาลาคีลิงจะวิ่งทำอะไรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าหนีไหมล่ะ วิ่งป่าราบไหมล่ะไม่ พระองค์เสด็จ ออกต่อหน้าสงฆ์เลยนะ เน้นแต่พระอานนท์นี่ไม่ยอม วิ่งไปขวางเลยละ อานนท์ไม่เชื่อเราตถาคตเหรอหลีกไปไม่ยอมหลีก พระองค์จึงแสดงฤทธิ์ให้พระอานนท์ยืนเก้ออยู่ในกับคณะสงฆ์โน่นพระองค์เสด็จไปอยู่ต่อหน้าของช้างนาลาคีลิงโน่นจะว่าไง เห็นไหมล่ะอาถรรพ์ไหมล่ะพ่ออาถรรพ์ไหมล่ะถ้าหลวงปู่หลบก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่สากยบุตรพุทธชิโนรส